อุ้ยคือขี่ไล่คักแท้
อะไรนะ โอ้ยแค่มันไปล่างเหยอย่าให้มันอยู่บนกับกูเลย มันจะช่วยกูได้หรือเปล่าหรือมันจะมาตายเนี่ย เดี๋ยวไอ้กู ดูไม่ผิดนะ จำไม่ผิดอ่ะมันนานแล้ว ปรับอะไรบ้างก็ไม่รู้แล้วด้วงมึงวิ่งหนีทำไมอ่ะทำไมไม่ไปแทงให้เพื่อนอ่ะเรียบร้อยเพื่อนตาย
เอาคือไปแล้วแท้
โคตรเหี้ยเลย เห็นเพื่อนโดนวิ่งหนี
take care เด้อ
เพื่อนอะไร มาถึงปลาท่าสามแต่กูเลยเว้ยเต้ย คืออะไรวะโอ้ยติดตันด้วย ไอ้เหี้ย อ๋อ
Let's do that again. I smell
ทำไมอ่ะ นะ
My hunger drives me crazy.
เฮ้ยใจเย็นหนุ่ม
There is no escape from me. You have already lost.
เฮ้ยสั้นไปสัตว์
One step at a time.
โดนโดน
I won't take long. Come here. One step at a time.
มุมนี้กูดึงยังไงวะเนี่ย นี่มาโอ้โหโดนคีบอีก
Yummy. I smell them.
เกลืออย่างดี
I won't take long. One step at a time. I won't take long.
อุ้ยคือขี่ไล่คักแท้
One step at a time.
อะไรครับเนี่ย นายก็หิว อะไรนะ โดนได้ไงวะ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม skill ไม่พักเลย เฮ้ย ไม่มีมุมเว้ย เฮ้ย
One step at a time.
โอ้แป๊บนึงแล้วออกคืออะไรวะ
Double damage.
โอ้ย จะโดน ไม่ต้องติ๊กหรอกมึงเดินออกมาไม่ต้องดี
One step at a time. You have already lost.
ปีนเข้ามันเลยสู้
I smell them. Yummy.
โอ้ลิเกนกูยังไม่จบเลยตัวนั้นอีกนะ
One step at a time. I smell them. Let's do that again.
โอ้โห นี่จะเข้าในป้อมกูอยู่แล้วไอ้เหี้ยแม่กูเอาคลิป
มันเล่นอะไรกันมันน่ะ
เดินมาด้วยกัน
มันเถื่อนยังวะ บวกวินวอลเลยฮะ ไม่เหี้ยออกจนได้ อีกตัวหนึ่งตัวแถม เอาเพิ่มเลือดให้มาตีด้วยนะแถวเลยติดแข็ง ไว้
I smell them.
ไม่ได้ดู
One step at a time. Let's do that again.
ช่วยอะไรไม่ได้อะดึงมาถ้าเราก็ทำอะไรไม่ได้ ง่วยอะ ทำได้แค่ยืนดูเพื่อนตาย
One step at a time.
Regeneration.
Let's do that.
ตอนนึงแล้ว skill ผม cooldown ขอ7 วิ
กลางหาย
หาย
บน ก่อนที่พาราแลกจะไปเอานะ
I won't take long.
พาราแลกไปแล้ว
Let's do that again. Yummy. One step at a time. Let's do that.
อ๋อไล่แล้ว
I won't take long. One step at a time.
อะไรกูไม่ดึงดักหรอก กูดึงตรงๆเลย
見て見て、悪いや
<laughs> เฮ้ยไม่โดนเฉยเหรอ พี่ดีก็โยก
Let's do that again.
เฮ้ย
Yummy.
เจ็บเว้ย เจ็บเว้ย
โอ้พารามา โอ้ย
เอาเป็ด โอ้โหโอ้โห
นี่มันตัว
อุ้ย
หันมาสกีก็ตายไปซะ
見て見て、悪いやつだ。
สวยเพื่อน
ตายดิพารามา เปิดตีมาดื้อๆเลยตัดโอ้โหเหวอเลย
見て見て、悪いやつだ。
มีวอร์ดนะดวงแม่งเดินมา เฮ้ย
กลางหายแล้ว
โอ้สวย ไว้ อุ้ยสวย
เอ้าโดนครอบขา
อะไรอะโดนอะไรอะ
เรียบร้อย กูต้องตายแล้วสินะ
พารามาด้วยเฮียเต้ยเลย
Regeneration.
Trick or treat or murder.
ไอ้ที่กดผิดไอ้สัตว์
โอ้ไม่ไหววะตายวะ
โอ้อยากช่วยแต่ทำไม่ได้ ได้แค่ตันแค่นี้กับเพื่อนโอ้โห
โอ้โห เฮีย
เฮีย
กูทน damage ไม่ไหวเฉยเลย
เสียดายวะ
ขนาดไม่ได้ตดนะเนี่ย
นะ
แรงเหลือเกิน เอาเรียบร้อยเลยเอาเอามานาหมดอีก
ไอ้เหี้ยมานาไม่พอ
แล้วก็ไม่รีมานาเผื่อไว้
สวยแล้วกู
One step at a time.
神よ見よう。
ไอ้พลานี่ต้องโดน
ไอ้สัตว์เลยมานาไม่พอตีเหี้ย
Let's do that again. My hunger drives me crazy.
เหรอ
One step at a time.
จะตัดรูล่าง
見て見て、
Let's do that again.
悪いやつだ。
Let's do that again.
เฮ้ย แต่คลิปเฉย
Yummy. Let's do that again. I won't take long. Let's do that again.
โอ้โห
ปั๊บเป็ดปั๊บ โอ้โห
ทำกูหลายรอบแล้ว
ดึงโดนเฉยเหี้ยโดนได้ไงวะ
เก็บแค้นส่วนตัว
ของแม่งอย่างเยอะไอคอนเฉยเลย <laughs> เอ้ย เพราะว่ามันกล้าฟาร์ม30ได้ไงวะ ธรรมดา โอ้ค่าก้าวเท่ากูเลยเหรอ <laughs> เนี่ย โอลิเจนกู05โอ้ตายแล้ว ตายแล้วพี่จ้า แกนกูแน่เลยแต่แม่งมาหากูอีก
Let's do that again. I won't take long. One step at a time.
เฮ้ย
Let's do that
ไม่โดน
ไอ้คุย
ไกลเกิน
My hunger drives me crazy. I won't take long.
Regeneration.
มันมีตัวซ้อนอยู่นะระวัง
Yummy.
โอ้
Let's do that again.
ร้อนไปซะมึง โอ้ โอ้ยอ้อมกัน เอาเฮ้ยมันแข่งกูอะ ได้ปะ เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาเองนะ โอ้ย
เออล่างหายไปแล้วอ่ะ
โอ้ย โหปลาเป็ดมา
ตายแอดแรกสองเลย
ไอ้ อาริเจนกูซื้อหมดแล้วเนี่ย กูได้ฟ้าแล้ว
ไปตันทีมเลยเอาป้อม
รอ
เฮ้ยเอาสิคนวะ
อยู่กับกูเอาไหม
Let's do that again.
ถ้าหล่อนจะ BKB เว้ย
I won't take
โดนแล้วหมด
อุ๊ยไอ้สัตว์เจอขบวนรถไฟขบวนสุดท้าย
บอกแล้วมันมีวอล์ก
พารากดวินวอลแล้วแต่ นี่ขวดเนี่ยรอมาเลยเข้ามา เห็นปะเห็นปะเห็นปะแต่ อารมณ์แบบคงร้อนรุ่มไอ้เหี้ยอะไรวะกดร้องมาโดนดึงอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยสับคีบเฉยเลยเต้ย ไอ้อะไรเนี่ยสับคีบเฉยเลย ไหวไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหไอ้นั่นว่าร้อนแล้วไอ้นี่ร้อนเลย ร้อนรุ่มเลย
I won't take long.
มา skill อย่างไหนในป่า
Let's do that again.
เห็นปะวะ
Smell them.
เฮ้ยมันเห็น เฮ้ย ของเฉยเลย
One step at a time.
ไม่โดน
Let's do that again.
ว้าบนเฉย มันวะ
เฮ้ยตัวเดียวบอกมึงไม่ทันละไปแล้ว รอคลิปชน
見てみて、悪いやつだ。
เห็นกูอีกอะ บังกูไอ้เหี้ย
รอต้อนรับข้างล่างดีกว่า
แต่ฟาร์มเลย
One step at a time.
ลองโดนรถชนนะ
見てみて、悪いやつだ。
มาไม่ใช่ตรงกลางโดนแทน
เชื่อว่าถ้ามันมีเกิดอีกมันก็ซื้ออีก
Stay dead, you fool.
เอาป้อมล่างมันอยู่กลาง
เฮ้ย กูดึงเข้าป้อมในสัตว์ใครก็ช่วยมึงไม่ได้สัตว์กวงเลย
One step at a time. Get over here. One step at a time. I won't take long.
เดินขึ้นบน
อยู่บนว่ะ
สองชุดใต้มาฟาร์มได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวฆ่าพลานเดี๋ยว
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
เฮ้ย มานี่เอ้าดึงไม่โดน
มาอยู่เดินมาอยู่
กูเขินเลย
รอ
โอ้โหแม่งไม่เดินไอ้เหี้ย
กูดึงอะไรของกูเนี่ยอยู่ดีก็ตาเขก
คลิปเยอะโว้ยคลิปเยอะโว้ย
เฮ้ยเอาได้ด้วยเหรอวะ
One step at a time.
Let's do that again. I'll reel them in, and then I will eat them.
ไอ้สัตว์
โอ้ยสุดเกินพี่ชาย
Take long.
โอ้ยค่าเพิ่งเหมามาดิสองอัน
One step at a time.
เด็กมันอยู่บิงดึงมาดิ
Get over here.
เฮ้ยโดน
Let's do that again.
เออสุดเลย
เฮ้ยมึงฮุกไกลจังวะออกกระทาฟ้าแล้ว
เฮ้ยกูได้ฟ้าเนี่ยว่ะค่าหัวมันเยอะจังวะ400เอง ที่มีตังค์
One step at a time.
見てみて。
ไอ้เหี้ยมันมาหากูแล้วกูต้องวิ่งแล้วต้องออกตัวแล้ว
One step at a time. Let's do that again.
ให้มึงไปคุ้มครองกูแก้หวานนี่
เก่งกันเลยไปอ่ะ
ไหลตั้งแต่โอเคปะ
I smell them. I smell them.
เกียร์คีไว้ไว้
Yummy.
นี่นะนี่นั่นโดนไหม
I won't
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
Let's do that again. I won't take long. One step at a time.
โดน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 
แล้วกูกัดไม่ทันแต่ไม่เป็นไรโดนเหมือนเดิม <laughs> กูดึงดักแบบไม่เห็นตัวด้วยกูคิดเลยตัดชีฟชนชีฟปุ๊บมึง skill แน่เรียบร้อย แหม นี่ ไอคิวอันตราย
One step at a time.
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ปลาเป็ดเว้ยออกล่าเว้ย
I smell them.
ออกล่าก็ตายแล้วดิ
เอ้า
บิงมาว่ะเด็กมันบิงมา
เออ
ความบังเอิญ
โอ้โห
อ้าว
ความบังเอิญที่ไม่ได้ตั้งใจอะ
ไปบนเว้ย
ไอ้เจียเสือกตายเพราะโดนกบตีเนี่ยนะ
เอ้ยป้อมล่างบึ้ม เย็นนี่เนียน เดี๋ยวป้อมมาเดี๋ยวป้อมมา
โดดเคลียร์คีไปแล้วเนี่ย เอ้า
Rain from the sky.
โอ้ โอ้ พออยู่กับที่ไง
I smell them. One step at a time.
เหี้ยนี่คือต้นแบบของความโง่เลยไอ้สัตว์ <laughs> ไม่โมโหอ่ะ
เราก็ออกล่าง
ไม่โมโหเลย
เอ้ยเอาเขาด้วยเหรอ
มันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
อ๋อรุนเฮดนี่หว่า
เฮ้ย
ไม่
ก็ว่ามันแรงตีของมัน
มาแล้วมาแล้ววิ่ง
เอาไว้เอาไว้
ปวดหัว
เฮ้ยเฮีย
ปวดหัวช็อตเมื่อกี้จริงอะเนี่ย
เฮ้ยไม่ถึง
กดเหตุปะกดเหตุได้ปะ
มันเอ้ย
มันมีคนโดนล่าแล้วไปไปไป
นี่นี่นี่นะนี่นะ นี่ได้ปะ ตีสด
ไม่เห็นวะ
แยกย้ายแยกย้าย
งดเชื่อเอ้ยไอ้เหี้ย หลอกป้าเป็ดได้ปะวะ เองว่าได้ปะ
เอาอินอ่ะเอาอิน
กูดึงแล้วนะแต่มันแรงไปหน่อยวะ
เฮ้ย
ติดดิติดดิสัตว์ช่วยโยช่วย
ตีมันตีมัน
ช่วยโยช่วยโย
หนีไปหนีไป ไอ้เหี้ยแม่งวอล์กมาไอ้สัตว์
เฮ้ย
โว้ยกูอยากรอดโว้ย
เฮ้ยโอ้ย ตายไปเลยเมื่อกี้
อ้าวเหี้ย
มีหวาดนะเนี่ยมันตีมึงได้เฉยเลยเมื่อกี้
สัตว์เอ้ย จังหวะโดดพอดีปะวะ
ตะกี้พี่ก็
หมาได้ BKB แล้ว เฟี้ยวแล้ว
Frenzy is about to begin.
เฮ้ยวอร์ดสองอันซื้อเก็บไว้เต้ย ซื้อมาหนึ่ง
Won't take long.
ตัดรุนมะตัดรุนมะ อ่า ตีเบายังไง เฮ้ยเอาวะเดี๋ยวกูดึงมา ดูก่อนมันจะเดินไหน
เฮ้ยเด็กมันยังเปรี้ยวอยู่ว่ะ
ฮะ
I smell them.
วอดเหรอ
You have already lost.
อ๋อเฮียเต้ยไม่โดน ไม่มีนี่หว่าแล้วมันอยู่ทำไม
ไม่โดนเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องหนีช่วยดิ
<laughs> ไม่ต้องหนี
เอาไม่เสกมันนะ
เฮ้ยเหี้ยกูโดนใบ้นานจังวะ มันโดนใบ้อยู่
นี่
โอ้กูถามจริงเหอะเฮียไม่ติดเลยตันแล้ว โอ้ทุเรศเกิน
Fat and tasty.
เอ้าแล้วป้าเป็มไปตายตอนไหนวะ อ๋อมึงดมความเนี่ย
ลืมไปเลยว่ามีพลาแหลกไอสัตว์เลยไม่ได้ออก
<laughs> ลืม
BKB
โอ้ยแอคเอ้ย
ไม่มีหวาดฟ้าอ้าวซวยโดนแดก
อะไรถ้ามึงสัญญามึงจะช่วยกูเดโว
ถ้ากูดึงโดนนะ
โดนโผล่ตีทีเดียวก็ตายแล้วมั้งเนี่ย
มาติมันมั่วๆเดี๋ยวมันก็เดินมาโดน
นี่ไงแมลงสุ่มไง ต้องอยู่ในที่โล่งแจ้ง
เนี่ยเส้นแรงนะไปดีกว่า
ไปละ
เกิดได้ผัก
กะว่ามันกำลังจะรถชนอะไรเงี้ย
ทำปลดอาวุธใส่แม่งเลยกู
โอ้ย ไหววะอ๋อ BKB
เฮ้ยโดดติดว่ะโดดกระโดดติด
โอ้ยเฮีย
ได้หลบ ไม่รู้กูนึกว่ามันจะหมดแล้ว <laughs> กูเลยบอกให้หลบก่อน <laughs> เสียงมันเหมือนมันจะหมดอะเสียงข้อมึง <laughs> กูใช้เซนส์นะกูไม่ได้นับเอา
Long.
เสีย
ได้ปลดอาวุธแล้วเพื่อน
กูซื้อวาดฟ้ามาอยู่
งแม่งกูเหมือนจะหมดแล้วเนี่ย
เอาเปล่า มีแน่ไปแล้ว
มาดิ
หน้าของ
One step at a time.
เฮ้ยเราได้ด้วยว่ะ
เอ๊
พ่อหนุ่มร้อนรุ่มว่ะ
มาช่วยเพื่อน
กูได้ใบละ
ปลดอาวุธไอ้
Don't waste my time.
นี่ BKB ไม่กดนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ็งไหวข้าเหรอ
ตายอย่างทุกข์ทรมาน
จะดีแล้ว
ไอ้ซาด ความแค้นที่พวกกูมีมาเลนล่างอะ
ใช่ป่ะแม่งเปรี้ยวจริงๆเลยตีไกลตีแรงเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไปไม่ทัน นี่แล้วกูใบสวนตึงๆเลย ตายตายตาย นานหน่อยนานหน่อย
อ้าวไปไหนหนู
เฮ้ยสวยสวยสวย
ไอ้เต้
หนูไม่ได้อนุญาตให้ไปนะหนู
หนู <laughs> หนูไม่อนุญาตให้ไปนะหนู ชอบอ่ะ ไม่ได้ดู minimap เลยกูฮะเมื่อไรจะดึงมันไม่มีผล
เฮ้ยมันโผล่หน้ามาแล้วว่ะ
อันนี้ไปช่วยไอ้กบฆ่า เจอเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นโดนไง
ไอ้เหี้ยเนื้อกบไม่น่ากินมันไปกินข้างบนแล้ว
I won't take long.
โอ้โหลูดเหรอ
ไหวป่ะแต่
โอ้ยน่ากิน เนื้อกบน่ากินเกินไปแล้วเงี้ย
อ๋อไอ้นั่นเดินมาติด
เออคนน็อตไหววะ ช่วยเพื่อนจะถึงแล้ว
ได้กูกำลังไป
เอาเลยเอาเลย
มีนวอล์กด้วย
สัตว์อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
อ๋อแล้ววอร์ดฟ้ามันโดนแก้หมดเลย
โดนเหี้ยเฮ้ยโอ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 ้ยกัดหน่อยโอ้ย
มึงอะหยุด skill ก่อนไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วกูยังรอดอยู่ คิดว่ากูจะกลับไอ้สัตว์
เฮียโดดหลบอ่ะโดดหลบ skill อ่ะ
เขียวเขียว
ไอ้ดวงแม่งโดดหลบ skill หนึ่งแบบโค้งอ่ะมันปรับไว้ที่มันโดดโค้ง
อีร้องไห้เฮียขี้มุกโป่งสัตว์ฆ่ากูไม่ได้
เฮ้ยเด็กซื้อเกิดเด็กซื้อเกิด
เฮียไม่โดน
บิงวะเฮ้ยไม่มีบิง
อุ้ยไม่โดนว่ะ
Yummy. Take long.
โอ้โห อะไรอะไรจ๊ะ
เอาเหรอโดนใบอะ
อะไรจ๊ะ
ไปไหนไม่รอด
กดเขียวให้กูกาดอย่างนั้นนะเลย ไปแล้วเนี่ยใต้รุนมึงอะรีเจนล่าง
Yummy. You have already lost. Let's do that again. One step at a time.
ให้ใครเป็นเหยื่อล่อ
กูเองแมลงทอดเหยื่อล่อ
Stop with your impatience.
เฮ้ยบิง
Yummy. Let's do that again.
แต่ก็
I won't take long.
ไปโดนแดก
แน่ขอเวท20ว่ะ ขอกายภาพ 20ว่ะ
โอ้โหตีป้อมคนเดียวโคตรชิลเลยอะ
เอาป้อมดีกว่าปะ
Let's do that again.
เฮ้ยครอบเลยละ
เฮ้ย
นี่เป็นไงล่ะ ฮะโดนใบซะมึงอ่ะ
ช่วยด้วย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 
โดนใบซะ
ไอ้เหี้ยกูโดนป้อมตี
วินวอล์กหนีกูเลยมันนี่ เก่งเกินปะ
ไม่รอดน็อกน็อกอย่างเงี้ย